สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ทุกคน มื้อนี้แดดจ้าเลย ดีใจ <laughs> ดีใจบ่อยากให้ฝนตกจักสองอาทิตย์ค่ะ ทุกคนค่ะ เพราะว่ายายเพ็ญน่ะบ่ทันได้หว่านข้าวหมดทุกหม่องทุกบ่อนเนาะค่ะเนาะเนี่ยหว่านแต่หน้าบ้านนิดหน่อยเองบ่กี่ไร่ยังอีกหลายหม่องค่ะ ทุกคนค่ะยังบ่ทันได้หว่านเลยตกทุกมื้อน้ำหลายเนี่ยยายเพ็ญเนี่ยอยากให้อยู่จักสองอาทิตย์เลย มีแต่แดดจังซี่เนาะค่ะเนาะ <laughs> คิดว่าน้ำคือสิแห้งไหมคะทุกคนค่ะ คือสิหว่านข้าวเกิดดีเนาะค่ะเนาะเนี่ยฝนดีเกินปีนี้เป็นอุปสรรคมากเลยบ้านยายเพ็ญตอนนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ มีหลายหลายอ่ะครอบครัวเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นมีไร่มีนาทุกคนค่ะยังบ่ได้หว่านคือยายเพ็ญนี่หลายอยู่อ่ะบ่ได้มีแต่ยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะเนื่องจากว่ามันมาเร็ว มันมาตั้งแต่เดือนเมษาค่ะทุกคนค่ะ ฝนเนี่ยน้ำโหงเต็มตั้งแต่ช่วงช่วงสงกรานต์เลย สงกรานต์นี่คือฝนตกน้ำโหงเนาะค่ะเนาะฝนมาแห้งๆจะได้ไต่กบไต่อึ่งทุกคนสงกรานต์ <laughs> แล้วก็ดีมากแต่พุ่นเลยนะทุกคนเนี่ย เป็นอุปสรรคมากเลย อืมอย่าเป็นไดยำวุ้นเส้นค่ะทุกคนยำโบราณเนาะค่ะเนาะมะม่วงสุกค่ะ สุกหลายแห้งอืมกินบ่ทันอืมหลายมื้อเช้าก็เอาไปให้ญาติเนาะค่ะเนาะมาเด้อค่ะเด้อก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ อืมยำโบราณยายเพ็ญมาแต่พยัคฆ์อืมมาแต่พยัคฆ์ผ้าหน้าเนาะค่ะเนาะไปทำแผลหน้ายายเพ็ญน่ะน้องชายแม่กับประสบอุบัติเหตุรถล้มคือกันอ่ะก็เลยได้พาไปล้างแผลเนาะค่ะเนาะขออนุญาตเด้อค่ะเด้อกลับมาเลือกเลยให้หลานไปซื้อเนี่ยยำเนาะค่ะเนาะยำโบราณเจ้านี้ให้แซ่บอืม คุณทิมดีขึ้น เวลาเอนตัวนอนดีขึ้นค่ะ เราเราได้รับหลับยาวเนาะค่ะเนาะเวลาพลิกตัวก็คือโอเคดีขึ้น นี่แหละอุบัติเหตุเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่คุณทิมประสบอุบัติเหตุเลยกับมะนาเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวนี้เพิ่นล้ม หมา หมาแล่นตัดหน้า อืม ก็เลยเฮ็ดให้รถล้ม Hot day today เนาะ หืม Yeah good. เป็นมื้อที่ร้อนแต่ก็ดี บริเวณบ้านยายเพ็ญก็จื้นแฉะ ฝนตกได้หลาย แต่ว่าทางอื่น ฝนบ่ได้ดีคือบ้านยายเพ็ญเดะ อืม ทางอื่นเพิ่นว่า ฝนบ้านเพิ่นน้ำบ่ได้หลายขนาดนี้ อืม โอเคมากเลย ถึกพริกทุกคนไปใส่ อ่าพริกสดเนาะค่ะเนาะ เผ็ดจ้าเลย มื้อเช้าคุณทิม เอาข้าวปลูกไปส่งแม่เฒ่า ยายเพ็ญเป็นคนที่หอบออกจากเรานี่ใส่รถสามล้อให้เรา บ่บ่ให้เรา เอ่อ จับเนาะค่ะเนาะบ่อยากให้เรายกของหนักไปหอดกับ น้องสาวเอาลง เอาไปหว่านหม้องใดที่มันบ่เกิดหม้องใดมันมีน้ำ น้ำมันกักขังมันบ่เกิด ที่จริงกินมันบ่เท่าไหร่ดอกทุกคนค่ะข้าวเนี่ยเนาะค่ะเนาะบ่ได้ยายเพ็ญก็เป็นคนที่ไปกินข้าว เอ่อต่อปีนึงหมดหลายถุงปานนั้น อืมเฉพาะที่เพิ่นเอามาให้ ที่เอา เอาหน้าให้เพิ่นเฮ็ดเนาะเอาข้าวปันกันนะอันนั้นยายเพ็ญก็อยู่ได้เด้บ่จำเป็นต้องเฮ็ดก็ได้ แต่ว่าเฮามันมีนาไหมค่ะทุกคนค่ะเฮามันมีนาเนาะค่ะเนาะ บ่เฮ็ดก็จั่งใดล่ะเฮามันมีนา อืม อืม อืมคือมีลมมากอะ ลมมาเย็นสวยๆแต่ว่าก็อย่าตกเด้อฝนเด้อ อืมอร่อยอร่อย อืม ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวค่ะทุกคน <laughs> มาทักมาทายเลยค่ะเด้อ หลังจากที่ไป โรงพยาบาลมาเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ยายเพ็ญเข้าโรงพยาบาลบ่อยมากเดี๋ยวกับ เขาว่าคุณพิมพ์เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวกับว่าหน้าเนาะค่ะเนาะ ก็อีกบ่กี่มื้อ ประสิทธิภาพน้องไม่ขอนแก่นอยู่แล้ว อืม คนเฮาถึงยามซวยมากก็บ่ยากเนาะค่ะเนาะ ถึงยามสิซวย หมาเลียนตัดหน้า ก็ซวยแล้ว รถก็ล้มแล้ว หมารถตัดหมาแล่นลัดรถนี่ซวยอีหลีค่ะทุกคนค่ะแล่นตัดหน้ารถนี่หน้าจะเป็นเจ็บหนักอยู่เลยหัวแตกอืมมือนี่นิ้วก้อยนี่ก็เกือบหักเนาะค่ะเนาะเจ็บตามเนื้อตามตัวอีกอืมโชคดีอยู่เอ็กซเรย์แล้วทุกอย่างบ่เป็นหยังหลายฟาดเคราะห์เนาะค่ะเนาะอร่อยอร่อยกินแล้วกับเบิ่งสิออกไปหน้าอีกช่วงนี้สิได้ไปหน้าบ่อยแน่เนาะค่ะเนาะไปจอบเบิ่งเขากาเขากำสงสัยอยู่ค่ะทุกคนค่ะสิพ่อหน้าบ่เนาะค่ะเนาะมันเสียหายหมองน้ำท่วมอืมอืมดูเค
Yeah.
เกือบแล้ว <laughs> ทุกคน เกือบสิอุบัติเหตุอีกแล้วบักม่วงตกกับถือหัวคุณทิม
That would hurt.
อยู่แค่แต่มูกเฮ้ยพ่อใหญ่เอ้ยจะเป็นลมได้เลยหมม่วงแล้วหน่วยแล้วเป็นโล่ทุกคน <laughs> อกยักแล้วค่ะเนาะเกือบแล้ว โอเคปะเออ excellent อืมตกลงมากับแตกกินบ่ได้ มาทำมาทายเลยค่ะเด้อนี่นะคะทุกคนกับบรรยากาศมือนี้แดดจ้าดีมากเลยดุนเนาะค่ะเนาะบ่อยากให้ฝนตกบ่แม่นว่ารุ่นให้ฝนตกรุ่นบ่อยากให้ฝนตกจักสองอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ <laughs> นี่เป็นคือจิวานเขาค่ะทุกคน <laughs> คลิปหน้าพอกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ